สาธุสาธุสาธุโอมนะโมตัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาพทันตา อวิจิตจิตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจโรเปคิริสิขรตเตจันทริเทวิมาเน ทีเประเทจคาเมตโรหาเนเคหะวัตถุมิเขเต ภมมาจยันตุเทวราชรธรวิสเมยคกันทพนาคา ทิสันตาสันติเกยังมุนิรัตนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา สาธุสาธุอุกาสะข้าแด่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า คุณของสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่บาดาลหนึ่งมนุษย์นาคพุทธเทวาคนทันอันนี้ปูนาคีนาคาปูพญานาคราชองค์พ่อปู่ศรีสุโธพระแม่ปทุมมาเทวี องค์พ่อพระศิวะมหาเทพองค์ปู่พิฆเนศองค์ปู่พระอิศวรเจ้าผู้เป็นใหญ่ ข้าแด่องค์พระศรีอุมาเทวีพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีแม่มหารัศมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ผู้ข้า เราบรรดาสาธุชนอันประเสริฐ พี่น้องสาธุชนพุทธบริษัทโดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระครูปิยะปัญญาคุณในนามปู่เจ้าสมิงพรายเจ้าอาวาส แห่งอาราม วัดป่าประชานิมิตร จะขอกราบอัญเชิญเทพไทยเทวาเหล่าบรรดาปวงข้าข้าพเจ้าทั้งหลายอันมีค่าบริวาร ข้าราชการท่านผู้ใหญ่อันมีพ่อเมืองคือท่านนายอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านปลัดอาวุโสตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน ท่านผู้กอง ท่านผู้พัน จากประเทศกัมพูชาได้มากราบอัญเชิญบารมี องค์ของเทพไทยเทวาเทพเจ้าผู้รักษาวัดป่าประชาสามัคคีตลอดจนเทพเจ้าผู้รักษาจตุรทิศท้าวจตุโลกวาล อันมีเจดีย์ไห เป็นเครื่องสักการะบูชาเป็นเครื่อง สัญญาแห่งการบูชาเจตนาคุณของบูรพาจารย์บัดนี้ได้มงคลดิถีเลิศข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอกราบอัญเชิญเทพไทยเทวามาประสิทธิ์ประสาทพรการไหว้ครูปู่เจ้าสมิงพรายขอเทพไทยเทวาบูรพาจารย์จงโปรด ช่องเปิดทางพุทธังบังเกิดพระธรรมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดเปิดโลกธาตุด้วยนโมพุทธายะอิสวาสุนาชาลิติ ช่างไฟคุณพ่อ สุพรรณ ขอสายไฟ สองตาสามตาที่เต็นท์มณฑลพิธีพระคุณเจ้าจะทำการสวด ต่อชะตาเสืบอายุสวด มหาพุทธาภิเษก ครับคุณพ่อพอจะได้ ในตรงด้านนี้เต็นท์นี้ได้เลยครับ เพราะว่าพระเจ้าพิธีนั้นร้อน สาธุชนอยู่ข้างๆปู่ช่วยกรุณา นั่งลงนะครับนั่งลง การไปยืนนั้น อากาศ ออกซิเจน จะทำให้ผู้ที่ร่วมงานนั้นเป็นลม ขาดอากาศนะครับ อากาศจะไม่ถ่ายเทไปตรงบริเวณกระทำพิธี สาธุชนศิษยานุศิษย์อยากจะเห็น นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นตอนองค์ปู่ขึ้นนั่งประทับ นะครับบนว่าน บนน้ำมันเดือดตอนนี้เราต้องนั่งลงนิดนึงครับ เพราะว่าอากาศไม่ได้จะเป็นปัญหากับทุกคนนะครับเดี๋ยวควันไฟจะโหมเข้ามาหาทุกคน ทุกคนมีความปรารถนาดีมีความศรัทธาเจตนาใจ นะครับให้ศิษยานุศิษย์ใกล้ชิด ช่วยดูแลประคับประคอง ท่านที่อยู่ด้านนอก ก็ พยายามอย่าเข้าใกล้ชิดระดับสายสิญจน์ มณฑลพิธี เอาสำหรับสาธุชนที่ไม่เกี่ยวข้องช่วงปูนั่ง ถอยเว้นแต่ช่างภาพ ขอความกรุณาถอยออกทุกฝั่งทุกด้านขอความกรุณาเพื่อความสำเร็จของพิธี เดี๋ยวปู่จะไปประทับโปรดทุกคนด้านโน้น คุณแม่จะได้ไม่เมื่อยตอนนี้จะขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า สาธุชนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้าใกล้ รัศมีสายสิญจน์หนึ่งศอก นะครับทุกด้านศิษยานุศิษย์ด้านใน ด้วยครับ สาธุโอกาสะโอกาสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังโพธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะพยวินาสายะปริตังโพธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังโพธมังคลัง
អឺលោកបងសូត្រដាក់បារមីតិច
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สักขิกาเมจะรูเป กิริสิขารตเดยันตะเลเกวิเมเนติเประเตจะเกียเมตรุวนาคาเล ธรรมเกเตโภเมจายันตเตเวจลตลวิสมยาคกันตาปัญญาเกียตากันตาสันติเกยังมนวรวจนาสาทโภเมสนัง อายังกตันตาปัญญาส วนกาลายามปะทันตาธรรมาสวนกาลายามปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังเกจามิธัมมังสรณัง เกสรณังเกจามิตุติยัมปิพุทธังสรณังเกจามิตุติยัมปิธัมมังสรณังเกจามิตุติยัม เกจามิตติยัมปิพุทธังสรณังเกจามิตติยัมปิธัมมังสรณังเกจามิตติยัมปิสังสรณังเกจา มิสัมพุทธิอาทวิสัญจเตตสัญจสหสเกปัญจสสสหสา อาหันเตสังธัมมังจะสังฆังจะอาเตนะนะเมมิหังนมการานุภเวนะหังภาสัง ตเวอเนกาอันตรายาปวินาสันตุอเสสตาสัมปเทปัญจปัญญาสังจตุตวิตติสะสเกจาสสสสหาสานินาเมมิสรสาอาหันเตสังธัมมังจะสังฆัง ยานมการานุภเวนะหังภาสาเพอปาตเวอเนกาอันตรายาปวินาสันตุอาเสสตา เทนวสรตเกอาติจาตาไลสสหสเกวิสติสสสหสานินาเมมิสรสาหันเตสัง จาตเรนะเมมิหังนมการานุภเวนะหันตาสาเพอปาตเวอเนกาอัน ยาปวินาสันตาเส สัตตาเยสัตตาสันติจาตาติสรณสรณาเอกโลกันตเรยะ
มาลูกมามา นอนหมอบเลยครับ